โอ้ ว่ามันข้าวหลามแมงแคงน้อยนี่เอาไปเฮ็ดจังไดกินนะครับ ตำแจ่วแจ่วแมงแคงติพ่อ เอาคือว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้เนาะ อ่าผมอยู่ตลาดเมืองเพียงนะครับ ผม ตลาดข้างทางเมืองเพียง
เอาไปหกสิบไปไปเอาเลย
แม่หยังแม่
ยุ่งยากมามา
แม่หยังครับ
ใส่ร่องเลย
ไก่ป่า
ไก่ป่า
หกสิบห้าเอา
ไก่ป่า
ก็ได้กำไรห้าพันแถว เดี๋ยวนี้
อ๋อไก่ป่าครับผม นี่แหม่แมงแคงนี่แหม่
แมลงแข้ง
เอาไปตำแจ่วมาเตีย
เออตำแจวไปกับ
กับลาบกับ
โอ้เออกับ
โอ้ย
แมงแข้งเอา
แมงแคงนะครับผมเนี่ย แมงแคงเนี่ยเอาไปตำแจ่วว่าซั่นครับ ใส่อยู่ในนี่อยู่ในนี่มีจักโตครับเนี่ย
บ้านนู้นอยู่
ในนี่มีจักโตเนี่ยแม่
ลงนี้เนี่ย
ฮะ
ลงนี้คานอย่างไปอะ
เอาเบิ่ง
ลงนี้ก่อนนึง
กระบอกหนึ่งมีจักโตแม่
บางหนึ่งสามสิบแปด
บางหนึ่งสามสิบปลายโตเอาไปตำแจ่ว <laughs> เดี๋ยว โอ้ยเคยได้ยินมือนี่แหละเด้อบัดนี้ แม่งแข้งหน่อยนะครับ ผมแม่งแข้ง โอ้ ไอ้ที่มัน เวลาที่มันใหญ่ขึ้นแล้วมันเป็นตัวเลี่ยมๆนั่นบ่แม่นบ่สีแดงๆนี่แม่นบ่ คนละอันบ่ เอา บ่แม่นนะครับ ผม เบิ่งไกลๆแล้วบ่แม่นเด้อบัดนี้ บ่แม่นแมงแข้งบ้านผมนะครับ เป็นบ่แม่นแมงแข้งบ้านเฮาเด้อเป็นแมงเป็นแมงตัว ยาวๆนะครับ ผมเอาไปตำแจ่วว่าซั่นนะครับ ผม